สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาบ้านพ่ออ้วนนะครับเซียนเลขวิ่งครับท่านผู้ชม หกงวดนะครับหกงวดติดแล้วครับผมสำหรับเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับเนาะบนอย่างเดียว นะครับ เอามาฟังน้ำกันนะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอฟ ซี ถามเขามาหลาย ครับมาหอดบ้านพ่อเพิ่นแล้วพี่น้องครับอากาศร้อน เอาสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> สวัสดีครับผมพ่อท่านไหนมา
พ่อท่านมา
<coughs> โทรหาพ่อเพิ่นละครับผมพ่อเพิ่นมาไปปลายาง อ่าเดี๋ยวมานะครับเป็นไงเมื่อคืนหมอลำมวนบ่แม่
ก็ม่วนผู้ม่วนกับม่วนผู้บ่ม่วนก็สิบ่ม่วนล่ะ
เออ <laughs> ผู้มวนกับมวน
อืม
สวัสดีครับ <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอพ่อเพิ่นกันพ่อเพิ่นไปปะยาง อ่าปะยางรถเดี๋ยวมานะแม่เนาะ
ไปเสียค่าไฟเพิ่นได้ปลาอย่าง
อ๋อครับ จึงเอามาขึ้นได้ไปเบิ่งบ่แม่หมอลำ
ไป
คนหลายบ่
หลายอยู่
คนหลายอยู่บ่แม่
เต้นโซ่แล้วเลยมาเพิ่นแต่พ่อใหญ่ล่ะเพิ่นอยู่ฮอดตีสอง
โอ
ตีสามตีสี่พุ่นบ่
้ ครับ
ปุ่น
อืม <laughs> เอานะครับเนาะเดี๋ยวรอพ่อเพิ่นมานะครับท่านผู้ชม อ่าพ่อเพิ่นกำลังมา <laughs> นะครับผม เอฟ ซี ถามคำมาหลายครับผมกับ อ่าเลขวิ่งบนนะครับเนาะชุดบนของพ่ออ้วนพี่น้องครับหกงวดแล้วครับผมนะครับสองตัวมาตัวกับบอมาหลักลอยกับมาหลัก หน่วยนะครับพอเพิ่นมางวดที่ผ่านมาเจ็ดมาหลักหน่วยครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่บ้านพ่ออ้วน ครับ โทรหาพ่อเพิ่นแล้วพ่อเพิ่นมากำลังมาพี่น้องนะครับเนาะครับ โอ้หมกม่วงบ้านพ่อเพิ่นก็อ่าดกอยู่เนาะแม่เนาะอยู่บ้านบ่ค่อยติดดิแม่ เขียวเสวยบ่ครับเนี่ย เขียวเสวยครับของพ่อเพิ่นกระดกอยู่พี่น้องอากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย ครับเดือนสี่ร้อนเอาคักเนาะแม่เนาะ ครับใครอยู่แม่เพิ่นมีเถิบ <laughs> อาศัยเถิบบ้านเฮาก็จะเฮ็ดเถิบไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาครับเบิ่งบรรยากาศไปนำรอพ่อเพิ่นก่อน <laughs> แม่เพิ่นก็มีเถิบเสริมเย็น บ้านเฮาก็อาศัยอยู่เถิบนี่แหละพี่น้อง นะครับเนาะ บกม่วงแม่เพิ่นดกอยู่เขียวเสวย ครับ อยู่เฮียนบ่ค่อยติดแม่แม่ <coughs> อืมมาแล้วท่านผู้ชม <laughs>
รับบ่ได้เขาขับรถเร็ว
เออครับพ่อจังหวะว่าพ่อขับรถอยู่เนาะ
เร็วอยู่แล้ว
เอาสวัสดีครับพ่อ
สวัสดี มา มาทานเหรอ
<coughs>
สวัสดีค่ะพ่อ
มาสักพักหนึ่งครับผม
นี่พักนึงโอ้ยมันทาอย่างนั้นแล้วมันมันเลยบ่เฮ็ดอะไรเลย
อ่า
เลยบอกว่า โอ้ย เอฟ ซี ถ่ายอยู่เนี่ยไปเร็วๆซั่นผมมาทิมไว้
<laughs> เอาพ่อเฮาเอามุมใดมุมพีก็ได้พ่อ
ได้ก็ได้เอ้า
ฝ่าทั้งพีก็ได้พ่อ
แต่จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะ
นะครับเนาะอืม
นี่ก็ได้เอ้า
โอ้
นี่มาครับให้พวก
คือได้มาคือได้ประคำขวายคักเด้อ
ว่าครับกินได้บ่
<laughs> นี่พี่น้อง
จากชัยวานเนาะค่ะ
มานบ่มานบ่
โอ้ยแล้วพ่อเจ็ดศูนย์ขึ้นมาตลบหลัง
เนาะโอ้ยว่าได้บ่ไหว
อืม อ่าเป็นในพ่อหวนบ่
อืมตัว ฮอน
คือว่ามันขึ้นอยู่
โอ้มันขึ้นฮอนเป็นฮอนเลย
ฮอนเป็นฮอนเล่นวะ
ขึ้นเวทีใส่เสียสูตร
อ่ะ เออ
นี่ลงมาแก้เสียที
เออ
โอ้ยแกเสียทันที
แม่เมียหอบ
อ่า
จ้ะ
อืม
ม่วนบ่พ่อหมอลำ
ก็ม่วนดีเด้อ
มวนอยู่หรอพ่อ
เออม่วนอยู่
เออแล้วตีกันสนุกตีกันเล็กน้อย
โอ้สู่งานเนาะแถวอืม
ค่ะ
เออสอดแจกปัด
สดแกงปัด
มัน
อืม
อืม
หกโมงมาจังเลย
อ่า
ค่ะ
หกโมง
แวะหาแวะหาปูปัวโอ้หัน บุญอยู่บ้านอ่าบุญอยู่วัดปูไอ อ่าเสียงตึมตึมฮอดฮอดเศร้า
จังว่าคนคนมันหลายคักหลายเนี่ย
คนหลายมาผม
ค่ะ
เต้นให้ว่าเต็มสนามเลยบ่หนีเลย
อืม อ่า โอ้นี่นะพ่อเนาะ
คนหนุ่มผู้ชาย
งวดที่แล้วพี่น้อง
เอ้าอันนี้ว่ากัน
บนเนาะท่านผู้ชม
โอ้ยห่านว่ามาเนาะ
สองอ่าเจ็ดมาหน่วยน้องพ่อเนาะโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
เออเขียนมาหน่อยโอ้ยวิ่ง
มาอีหลีเนาะค่ะ
ของพ่อว่าสูตรบนเลขบนของพ่อนี่บอลอยบอลอยกับหน่วย
วิ่ง เออ
หกงวดเลยที่ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่
เออ มันยัง
เจ็ดพันมาหลักสิบเนาะพ่อเนาะ
เออทั้งทั้งสิบทั้ง
เออซื้อมาทั้งสิบเออโอ้นี่แม่จับคู่ไหมพ่อ
ทั้งสิบทั้งล่าง
แต่ว่าจับคู่พ่ออ้วนมันก็ว่าอยู่จับคู่นี่
อืม
อาจจะบ่แม่นนะพี่น้องเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเจ็ดหนึ่งบ่แม่นต้องเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยเลย
แต่ว่าเอาไปจับเอา อืม อืม
ไอ้สิแม่นนะ
อ่าคือว่าไอ้ ไอ้มือใดมือหวยออกได้เก้าได้ตัวใดก็พอสามตัวแม่คือว่าได้สามตัวอยู่
ได้ได้อยู่
ตัวใดพอสามตัว
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ว่าจิตใจหลักลอย
<laughs> เอาเจ็ดใส่หลักร้อยเลย
เจ้าของใหม่หลักลอยแล้ว
เออเพราะว่าแม่เพิ่นว่าได้ได้อายุสั้นแต่ว่าอ่าได้เป็นอ่าสามตัวพ่อพ่อเพิ่นบอก
เออก็ได้บ่หลายได้
เจ็ดเก้าศูนย์ที่พ่อ
เอออยู่ก็ศูนย์มันซื้อหลายคู่ลองมันเออจับหาจับใส่หลักลอย
เอาเจ็ดใส่หลักร้อย อ่า จับใส่หลักร้อยเลยที่พ่อ เจ็ดเป็นใส่หลักร้อยมันเป็นเป็นเก้าซะ
มันก็ ใส่หลักหน่วยใครอยู่
เออมันมาอยู่หลักหน่วยนะพ่อเนาะเออ
เอาใส่หลักหน่วยใครอยู่เอา
เอา จังได้พ่อได้ต้องงวดแล้วบ่
หน่วยมันสิตัวมันก็ได้นะ
งวดนี่เอา จังมาจับคู่ที่หลังนะพ่อเนาะ
เอา
ไอ้พ่อเขียนไอ้
เอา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 วิ่งไปกับติดไปก่อน
เอาวิ่งไปก่อน
เอาวิ่งไปก่อนแล้วก็ไปติด
อืม อืม ไอ้พ่อเขียนให้ท่านผู้ชม นะครับ ไอ้พ่ออ้วนพ่ออ้วนเขียนให้ เอาพ่อ ครับผม
สิบหกเนาะ
สิบหกครับผม
สิบหก เอากินหกก้อนก็ดีกัน
อืม <laughs>
ก็ดีแค่ สิบหกเอามีย่อย่อย่อแล้วเนาะ
จ้ะ
สิบหกเมยอ
หกหก หกหกเอา
มาฮ้อนๆเขียนให้แบบ
อืม
หก
ฮ้อนๆเลยเนาะพ่อเนาะ
อ่า
หกเนาะ วิ่ง
<laughs> เขียนให้สดๆร้อนๆเลย
อ่า
วิ่ง วิ่ง นี่อะไรวิ่ง วิ่งสองมันนี่ที่ก็นะ
สองมาพองวันเนี่ยสอง
สองมาอีกบ่ค่ะ
วิ่งสองกับหนึ่งมัน
อืม
อืม
นี่ละ
สองกับหนึ่ง
เออวิ่งสองกับหนึ่ง
อืม
บนเนาะ
บนพ่อแมน พ่อมา
เอาเขียนชื่อทำก่อน
อ่า
อย่าลืม
เอาตัววิ่งไปก่อนนะพ่อเนาะ
วิ่งก่อน
อืม
เอาโลโก้ใส่นำ
นี่แหละพ่อเอาอย่างเดียวจะเขียนกันนี่แหละพ่อ
นะ โลโก้บ่
โลโก้กับพ่ออ้วนนี่แหละค่ะ
อ่าก็เขียนแล้วอืมอืม
เออโลโก้ที่
สองกับหนึ่งเล่นมาพ่อ
สองกับหนึ่ง
อืม
เอาได้ว่าเด่นให้ร่องเด่นสองร่องหนึ่งเนาะ
อืม อ่าพอเด่นที่สองเลยป่ะ
เออเด่นสอง
พองวดที่แล้วนี่มาตัวร่องนี่พ่อเด่นสองมาเจ็ด
เนาะ เออมาเขียนตัวร่อง
อืม ครับ
เด่นสอง
หกงวดหรือเจ็ดงวดคือพ่อหกงวดแล้วเนาะ
ต้น หกต้นก็
หกงวดแล้วพี่ชมงวดนี่เป็นงวดที่เจ็ดที่พี่น้องสำหรับเลขวิ่งพ่ออ้วนบนอย่างเดียว
วิ่งหนึ่งวิ่งสองหนึ่ง มันอย่างเดียว
อ่า
ล่างมามามาตัวเดียวแต่เจ็ดเจ็ดอัน
อืม
เจ็ดสาม
แต่กัน เออเจ็ดสาม
อืม
จ้ะ
เท่านั้นมันกระบุญกับสามเนาะ
ครับ
ค่ะ
บุญกับเจ็ดสามล่างเจ็ดสามเลยมากเลยนะ
อืม
แต่แน่นอนอยู่เลยเนาะมันบ่มาล่างโอ้มันบ่มาล่างมาทีเดียวแต่มันเป็นบุญน้ำอยู่
แมนไอ้งวดที่แล้วเจ็ดนะพ่อเนาะ
อืมอืมเดี๋ยวนี้เราเจ็ด
เจ็ดทั้งล่างทั้งบนงวดนี้พี่น้อง
อืม เอาไปวิ่งวิ่ง อีกสองกับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปติด มักคู่ใดมีซุ้มนี่ติด
ติดเลยนะพ่อเนาะ
อืม
ว่ามันสิมันสิถือมันสิถือก็ได้
สองกับหนึ่งติด เดี๋ยว งวดนี้พ่อใกล้ๆได้พ่อจับสามตัวให้นำ
เออจับซับสูตรดิ
เนาะเพราะว่า
ซับสูตรหลายคู่อยู่ที่ละ
อ่า บอกพ่อ
เอออ่ะมันมันไปเล่นนั่นหลายพวกแบบว่าเจ็ดสี่ห้าห้าสี่เจ็ดนะหกประตูมันก็หลายคู่ตัวบัดนี้
อ๋อ อ๋อเอากับ
จ้ะ
เออ
ลองเบิ่งเพื่อเดี๋ยวใกล้ๆ
มันบอกสี่ห้า เจ็ดหลักร้อยทั้งเจ็ดหลักหน่วย
อืม
จ้ะ
แต่ว่า
ติดเลย
แม่นอยู่เด้อครับท่านในท่านในท่านในพลาดเนาะ
เออ
ของของพ่ออ้วนนี่ครับ
อืมมันเป็นงวด
งวดที่ผ่านมานี่ครับ
ที่เจ็ดเนาะเนาะ
แมนอันนี้คืองวดที่เจ็ด
จ้ะอันนี้เป็นงวดที่
อืม
อัน
เจ็ดค่ะ
อืม
นี้หกงวดผ่านมาครับสถิติคือว่าเดินดีนะครับเนาะ
เออ อืมอืม
กับบนเป็นบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะอ่า
เอาเจ็ดให้มันโทษ
อืม อืม
ทั้ง
โอ้
ที่ ทั้งที่เจ็ด
ครั้งที่เจ็ด อ่านี่ครับนี่พ่อให้เป็นครั้งที่เจ็ดนะพี่น้องหกหกหก
ที่เจ็ด เออเอา
งวดที่ผ่านมาก็คือกับเดินดี
เข้าเจ็ดงวดเออเดือนดี
มาสู่งวดนะพ่อเนาะอืม
เออเดือนดีอยู่
เดินดีสู่งวดท่านผู้ชม
มางวดแรกเข้าก็หาเข้าสองเลยเนาะ
เก่ากับหามาทั้งหา
ลอยลอยกับหน่วยเลย
อ่า
ค่ะ
โอ้คัก
เออ
รอบนี้บ่ไหวแม่ทักมาเสียละตัวอยู่ใครอยู่
ไอ้งวดเมื่อกี้กับเจ็ดนะพ่อมาทั้งบนทั้งล่างเนาะเออเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างเลยเจ็ดสามอืม
เออแม่นอยู่ บ้านนี้ก็มาเจ็ดอีกหน่วย
งวดเมื่อกี้กับเจ็ดผลมาศูนย์เจ็ด
เมื่อเมื่อนึกว่าศูนย์จะมาเนาะ
เนาะพ่อเนาะโอ้ยงวดก่อนนี่ก็จับให้อยู่ที่ศูนย์เจ็ดพ่อ
อืมก็มักอยู่ดอกว่าแต่ว่า เออจับหลังหมดก่อนหมด
อืม งวดก่อนพ่อผันงวดนี่พันใส่เจ็ดใส่เจ็ดหนึ่งสร้างงวดนี่
เออบ่เขา ที่ออกทุกคน
<laughs> เนาะพ่อเนาะโอ้ยกันจับให้
เออ มันมีแต่กินหนึ่งกับเจ็ดสี่เจ็ดห้า
พ่อ ของพ่อนี่ต้องใส่หลักหน่วยเด้อนี่
แม่นแม่น
เออเห็นบอกมันกลับมาหลักหน่วยเลยเจ็ดนี่
อืม รักหน่วยเออแม่นรักหน่วย
ของของพ่อของพ่ออ้วนนี่
อืมส่วนมากรักหน่วย
บนของเพิ่นบ่ไปหลักร้อยก็มาหลักหน่วย
มันมันมีเออผสมเพิ่นจีนะ
เนาะพ่อ อืม อ้าวแม่ขอบคุณครับแม่อืม
มามันมีทีเดียวที่นี่ละใช่ล่าง
อืม อืม
ที่เราบอกเออเจ็ดสามนี่แหละมันมาแล้ว
เอาแต่วันก็มาบ่นนำเด้
เมื่อกับว่าบุญอยู่แต่ว่ามันเขาลักสิบ
มาบ่นนำ อืม
รับที่ครั้งเดียว
ครับอืมโอ้ยห่อนนะพ่อเนาะ
ผมห้อนอยู่แล้ว
บ้านเฮาห่อน <laughs> จัก
เออ
บ่ลำฮอดตีได้ละพ่อเมื่อคืนน่ะ
ห้วยแจกจังปังเนาะ
แจ้งจังปังเด้
โอ้ยเสียงเขาเต้น
ม่วนเป็นม่วนแม่นบ่พ่อ
เอออืมอืมอืม
ตีสองมานี่มานี่จากเขาเลยบาดบ่อยู่น้ำพยาบาลบ่อยู่เด้อบาดจังซั่น้
เออ โอ
ลอยมาเลย
อืม
บ่ไหวแล้ว
นะครับเนาะ
มีแต่เขาฆ่ากัน
ทีมงานใส่สูตรกันขึ้นเวทีเล่นมาพ่อ
ที่ฮ้อน
ฮอนละตีวันนี่ตีเอ้า
ฮ้อนไปฮ้อน
คือฝ่าห้องตึมๆอยู่ฝนมาตกบ่เมื่อคืนเนี่ย
บ่บ่ตกตัวละฝน
ฝนมาตกก็เออเป็นจังบุญ
แก้เสียใหญ่ออกเอาผ้าด่างมัดแอวออกให้แม่ถือมัน
อืม เออ
โอ้ยก็
โอ้
เป็น
ทิมเลยแล้วพระรามเขาไปมาเดียวก็ทิม
อืมค่ะ
เป็นจังบุญอยู่เนาะพ่อเนาะเอา
เออมีครั้งนี้ได้ขึ้นเวทีแต่ว่าขึ้นมันก็บ่เหมาะดอกว่าคนบ่ทันหลาย
อ่าเนาะ คนท่านหลายบ่
โอ้
อืมคนเข้าบ่ทันหลายเนี่ยมันผ่านประตู
อืมคนมาดึกๆคนมาเที่ยวดึกๆ
ค่ะ
แล้วก็
คนบ่เห็นหลาย
เนี่ยขึ้นก่อนสามทุ่มเนาะ
อืม
สองทุ่ม
บัตรเอาพ่อบัตรคนมาหลายบ่เต็มอัดยัดบ่ในวัดนะ
โอ้เต็มบ่หลายขนาด
มันสอง
อืมหลายขนาดบ่
คน
รุ่นกับมิตรซุ่มสอท่อซุ่ม
งานนี่
อืมผมมาแต่วังแรงเมื่อวานนี่แวะมา
ค่ะ
โอ
อยู่มาวัง้แรง
งานนั้นงานนี่เบ้ยคนแน่นอัดเลย
เอ้ยเมื่อวานบ่ได้แวะมา มาแต่มื้อก่อน
คนนั่นมาหลายอีคนนมส่วนมากคนนมหลาย
อืม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเซียนเลขบนเอาเดี๋ยวเขียนให้เพิ่นนำกันพอ
เดี๋ยว เอาไปเลยเอาเอา
ครับผม
เออเขียนเส้น มันได้เขียนเส้นแล้วมัน
อืม อืม ให้เพิ่นไปนำพออืม
น้องยายาเฮ็ดละตีปีมา
<laughs>
เฮ็ดเสียใจเลยดิ
เออเอา
เอา
ใกล้ๆ
เอา
ใกล้ๆมือจังไม่จับคู่ให้นะพอเนาะ
เอา เออไก่มือพิจารณาจับกูเอา
หรือ ผู้ใดมีมีตัวดีให้จับใส่ของพ่ออ้วนนี่ครับ
แล้วคือ เออนี่จับใส่สองกับหนึ่งนี่
เอาไปอยู่หลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออเออแล้วก็น้อยก็ได้
อ่าเพราะว่า
อืม
บอมาหลักร้อยกับมาหลักหน่วยของพ่ออ้วน
เออ เออ บุญอย่างเดียวบัดอืม
นี่คือครั้งที่เจ็ดงวดที่เจ็ดอะเนาะพ่อเนาะเพราะว่าหกงวดนี่
งวดที่เจ็ดงวดที่เจ็ด งวดผ่านมาแล้ว
เดินดี ทุกงวดบางงวดมาทั้งสองตัวเนาะพ่อเนาะ
เออบางงวดมาสอง
บางงวดมาทั้งสองตัวพี่น้อง
บางงวดมาลอยมาหน่วย
อืม มาลอยมาหน่วยนี่พี่น้องครับ
เออ
บนอย่างเดียวครับวิ่งสองกับหนึ่ง
บนอย่างเดียว มันก็แน่นอนอยู่เนาะว่าสิไปล่างก็บอกไปไปไปเที่ยวเดียวจะเจ็ดสิบเจ็ดเท่าไหร่
อ่ะ ครับ เดี๋ยว ใกล้ๆมือ
เจ็ดสาม
นะพอเนาะเดี๋ยวจะมาหาพ่อวนนี่ให้พ่อวนจับคู่ให้
เอา เออใกล้ๆมือ
นะพวนนะพวนเนาะ
เออไว้
เอาท่านผู้ชมครับก็ตามนี้พี่น้องครับพ่ออ้วนนะครับเนาะเซียนเลขบนบนอย่างเดียวเด้อครับวิ่งสองกับหนึ่งเด่นสองร่องหนึ่งบ่พอเด่นสองร่องหนึ่งบ่พอ
นั่น ส่วนนั้นส่วนส่วนนั้นไว้จักเฮียน กลุ่มนั้นไว้จักเฮียนจะปาก
<laughs> เอาท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอนะพอเนาะเอาขอบคุณพ่ออ้วนครับขอบคุณแม่นะครับเนาะ
เอา เออหวัดดีหวัดดีว่าเขาหวัดดีสาว
ครับพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบาทอสวัสดีครับ